ศาสตราจารย์นันทวัฒน์ บรมนันท์อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระบุถึงวิกฤตศรัทธาศาลรัฐธรรมนูญ จากกรณีการรับคำร้องคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ว่า ตุลาการกำลังทำเกินหน้าที่ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ เท่ากับแทรกแซงอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ เพราะตามหลักวิชาการศาลรัฐธรรมนูญคือหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตามกรอบที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเท่านั้นและปัญหาที่เกิดขึ้นก็มาจากท่าทีของศาลรัฐธรรมนูญเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญเองก็เคยรับรองรายงานการวิจัยเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเปรียบเทียบ ที่กำหนดว่าการยื่นคำร้องถึงศาลรัฐธรรมนูญต้องผ่านอัยการก่อน จึงเท่ากับศาลรัฐธรรมนูญทำหน้าที่เป็นผู้แก้ไขรัฐธรรมนูญเสียเองค่ะ
มันก็ยังไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น แต่ในกรณีนี้เนี่ยการเพิ่มอำนาจของตัวเองเนี่ยมันไปกระทบกับฝ่ายนิติบัญญัติ แล้วเป็นการกระทบในลักษณะท้าทาย นะครับ เพราะว่าฝ่ายนิติบัญญัติเขาจะแก้ ก็บอกว่าแก้ไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะแก้รูปแบบไหนก็บอกว่าแก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาที่ฝ่ายนิติบัญญัติต้องออกมาบอกว่า ไม่ใช่อำนาจของคุณ นะครับ ก็จะมีนักวิชาการอยู่หลายส่วนเหมือนกัน บางส่วนก็จะบอกว่าศาลมีอำนาจผูกพันต้องทำตาม บางส่วนก็บอกว่าถ้าใช้อำนาจโดยที่ตัวเองไม่มีอำนาจก็ไม่ต้องทำตาม อันนี้อุปมาอุปไมยง่ายๆเนี่ยเหมือนกับว่านิสิตเนี่ย แต่งตัวอยู่ในจุฬาเนี่ยเรามีระเบียบเรื่องการแต่งกายนิสิต นิสิตแต่งกายผิดระเบียบ อาจารย์ก็สามารถที่จะตักเตือนตัดคะแนนได้ แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยตำรวจซึ่งอยู่ข้างนอกเนี่ยมาเห็นนิสิตแต่งกายผิดระเบียบ แล้วตำรวจว่ากล่าวตักเตือนหรือว่าจับไปโรงพักไปปรับ ถามว่าตำรวจมีอำนาจหรือเปล่า ไม่มี นะครับ แต่ถ้านิสิตเชื่อว่าตำรวจปรับได้เนี่ยก็ไปโรงพักยอมให้เขาปรับเนี่ย มันก็เท่ากับยอมรับการใช้อำนาจโดยไม่มีอำนาจของเขา
สำหรับทางออกของปัญหานะคะ อาจารย์นันทวัฒน์ก็แนะให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ต้องทำหน้าที่ภายใต้กรอบของกฎหมาย และก็ที่สำคัญต้องปราศจากอคติทางการเมืองค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามบทสัมภาษณ์ฉบับเต็มของอาจารย์นันทวัฒน์เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ทางเว็บไซต์ Voice ที วี ค่ะ